บทที่ 9 ดังนั้นจี้เหิงจึงเรียกเถียนชีให้มาเข้าเฝ้า ขอมองสำรวจนางจากบนลงล่าง จากซ้ายไปขวา มองแล้วมองอีก ก็ยังไม่เห็นแววรู้หนังสือจากดวงตาที่มักจะลุกวาว เมื่อเห็นเงินทองของมีค่าเลยแม้แต่น้อย จี้เหิงเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจ จึงถามเถียนชี ใต้ซันซาน ชื่อนี้เจ้าเป็นคนตั้งจริงหรือ เถียนชีคิดว่าฮ่องเต้จะถามเพื่อเอาผิดจึงรีบอธิบาย ทูลฝ่าบาทบ่าวก็แค่เรียกเล่นๆเท่านั้นพะยะค่ะ พอเรียกเต่าเฉยๆ ดูเป็นการไม่เคารพเต่าเทพพะยะค่ะ จี้เหิงหรี่ตามองพลางถาม เหตุใดเจ้าจึงต้องตั้งชื่อให้มันเช่นนี้ เถียนชีไม่กล้าบอกตามความเป็นจริง พอฮ่องเต้ทรงเกลียดขันทีที่รู้หนังสือ พอเมื่อรู้หนังสือก็มีความรู้ความสามารถ ก็เข้าใกล้กลายเป็นขันทีชั่ว กระหายอำนาจเข้าไปอีกก้าว นางจึงตอบเขาเพียง เป็นเพราะมันช่วยชีวิตบ่าว บ่าวจึงอยากตั้งชื่อที่ฟังดูยิ่งใหญ่และทรงพลังให้ เดิมทีบ่าวก็อยากให้แบกภูเขาหนึ่งลูก แต่เป้ยต้าซานซึ่งก็หมายถึงแบกภูเขาใหญ่ ฟังแล้วไม่ไพเราะ ดังนั้นจึงเพิ่มภูเขาอีกสองลูก เพื่อให้เต่าเทพแบกภูเขาได้สามลูก จี้เหิงแสดงสีหน้าออกมาอย่างชัดเจนว่าข้าคิดแล้วว่าเจ้าขันทีโรคจิตอย่างเจ้า ไม่มีทางมีความรู้เช่นนั้นอย่างแน่นอน แต่เขาก็ยังถามขึ้นอย่างไม่พอใจ แล้วเหตุใดเจ้าจึงไม่เรียกมันว่าเปยซันซาน ซึ่งก็หมายถึงแบกภูเขาสามลูก แต่กลับเรียกว่าใต้ซันซานที่หมายถึงสวมใส่ภูเขาสามลูกเล่า ก็ชาวบ้านทั่วไปไม่มีบ้านไหนใช้สกุลเปยที่หมายถึงแบกใส่หลัง แล้วก็ไม่มีสกุลถัวที่หมายถึงแบกสัมภาระ หรือสกุลขางที่หมายถึงว่าแบกไว้บนบ่า แม้แต่สกุลติ้งที่หมายถึงใช้หัวทันเอาไว้ก็ไม่มี ดังนั้นจึงต้องใช้สกุลใต้ไปก่อนเลยพะยะค่ะ ที่แท้ชื่อดีๆ ก็ถูกตั้งขึ้นมาอย่างลวกๆ เรื่องจริงเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความเจ็บปวดเสมอ จีเหิงรู้สึกผิดหวังยิ่งนัก เขาเม้มปากน้อยๆ ก่อนจะถามต่อ สรุปว่าเจ้าเคยได้อ่านตำรามาบ้างหรือไม่ คำถามนี้ตอบยากมาก พอหากจะโกหกเถียนชีก็ไม่กล้า นางจึงตอบว่าตอนนี้ฮ่องเต้องค์กรทรงโปรดให้สร้างห้องเรียน เพื่อให้ความรู้แก่ขันทีบ่าวก็ได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่บ้างพะยะค่ะ ฮ่องเต้องค์กรได้สร้างห้องเรียนให้กับขันทีเพื่อให้พวกเขาได้เล่าเรียนหนังสือ และเมื่อพวกเขามีความรู้มากขึ้น ความสามารถในการสร้างเรื่องและกิจการใหญ่ก็มากตามไปด้วย แม้จี้เหิงจะไม่พอใจ แต่นั้นก็เป็นบิดาของเขาจึงไม่ออกความเห็นใดๆ แต่หลังจากขึ้นครองราชย์แล้ว จี้เหิงก็หาข้ออ้างเพื่อยกเลิกห้องเรียนแห่งนั้น กระทั่งตอนนี้เขายังไม่สามารถแสดงความไม่พอใจที่มีต่อเสด็จพ่อได้ เคยได้ยินชื่อของหลี่ไปหรือไม่ จี้เหิงถามอีกครั้ง เคยได้ยินพะยะค่ะ เขาเป็นนักกวีผู้มีชื่อเสียงบ่าวเคารพเทิดทูนเขามากเลยพะยะค่ะ บ่าวชอบบทกวีชื่อ พรวนดินกลางแดดเปรี้ยงยามเที่ยงวันที่เขาแต่ง จีเหิงขัดขึ้นมา พรวนดินกลางแดดเปรี้ยงยามเที่ยงวัน ไม่ใช่บทกวีที่หลี่ไปแต่ง ไม่ใช่สิ บทกวีนั้นไม่ได้ชื่อ พรวนดินกลางแดดเปรี้ยงยามเที่ยงวัน แต่ชื่อว่าชาวนาผู้น่าสงสาร เขารู้สึกเสียแรงที่พูดกับคนพวกนี้ ต่อให้ใช้มันสมองมากเท่าใด ก็รู้สึกว่าเราขับออกนอกลู่นอกทางไปไกล3,000 ชือเถียนชีมองเขาด้วยสายตาพาวระยับราวกับดวงดาวพลางกล่าวประจบ ฝ่าบาททรงพระปรีชายิ่งพะยะค่ะ ถูกคนประจบนับเป็นเรื่องปกติ แต่ถูกสายตาเช่นนี้มอง พร้อมเอ่ยปากชื่นชมว่าปรีชา จีเหิงทำใจยอมรับไม่ได้ เขาจึงพูดอย่างเย็นชา เจ้ากลับไปเถิด3 วันนี้ใจไม่อยากเห็นหน้าเจ้า เทียนฉีจึงได้หยุดงานเพิ่มขึ้นอีก3 วันอย่างงงๆ เมื่อผ่านไป3 วัน อาการบาดเจ็บที่ศีรษะก็ดีขึ้นแล้ว นางจึงไปปรากฏตัวต่อหน้าจี้เหิง จู่ๆเขาก็มอบหมายงานชิ้นหนึ่งให้กับนาง เป้าหมายก็คือ ไปพระราชทานโทษประหารให้แก่ซูเฟย สาเหตุก็คือปลงพระชนทายาทของโอรสสวรรค์ เมื่อเถียนฉีได้ยินคำว่าปลงพระชน หัวใจก็หล่นวูบทันที ทายาทของฮ่องเต้ที่ถูกปองร้ายจนสิ้นพระชน มีเพียงบุตรชายของซงเจ้าอี้เท่านั้น หากฮ่องเต้สืบทราบได้ว่าเป็นฝีมือของซูเฟย นั่นก็หมายความว่ายอมทราบถึงวิธีการและขั้นตอนการลงมือทั้งหมดที่ซูเฟยได้ทำลงไป ฝ่าบาททรงทราบแล้วทรงทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว เถียนชีไม่สามารถรักษาท่าทีให้สงบนิ่งได้อีก นางตกใจจนหน้าซีดเผือด จีเหิงรอบสังเกตท่าทีของนางเงียบๆ ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ เจ้ามีเรื่องอะไรจะพูดหรือ ไม่มีพะยะค่ะ จีเหิงได้ยินเช่นนั้น จึงโบกมือไล่เทียนชีให้ไปทำงานที่เขามอบหมาย เขามองตามแผ่นหลังของเทียนชีไปด้วยสายตาที่ผิดหวังเล็กน้อย ใบหน้าพลันเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม เมื่อเทียนชีออกไปจากห้อง ก็รู้สึกได้ว่าฝีเท้าของนางช่างเลื่อนลอย สมองก็ขาวโพลน ในหัวมีแต่คำว่าตายแน่ ตายแน่ๆ ครั้งนี้ข้าต้องตายแน่ๆ นางออกมาสูดอากาศด้านนอกพลางคิดในใจว่าฝ่าบาทไม่สั่งประหาร ทั้งยังให้เป็นผู้สังเกตการณ์ในการจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายของซูเฟย เพราะอยากให้โอกาสนางอีกครั้งใช่หรือไม่ เมื่อคิดได้เช่นนั้น นางก็รีบหันหน้า เดินกลับไปที่เดิม ทางด้านจี้เหิงเพิ่งจะนั่งลงแล้วหยิบพู่กันขึ้นมา แต่ไม่ทันที่เขาจะได้จดใบพู่กันลงกับฎีกา เทียนชีก็เดินกลับเข้ามาในห้อง พร้อมกับทรุดนั่งลงกับพื้น ร้องไห้เสียงดังพลางพูดว่า ฝ่าบาทบ่าวผิดไปแล้วพะยะค่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้น สีหน้าของจี้เหิงก็ดูดีขึ้นเล็กน้อย เขาวางพู่กันลง พร้อมกับเลิกคิ้วมอง เจ้าผิดเรื่องใดกัน เถียนชีรู้ว่าฮ่องเต้ทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว แต่นางก็ยังเลือกที่จะเล่าเรื่องราวและลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอีกรอบ บ่าวควรกราบทูลฝ่าบาทตั้งแต่แรก บ่าวไม่ควรทำลายหลักฐานการกระทำผิดโดยพละการพะยะค่ะ จีเหิงจึงถามต่อ แล้วเหตุใด เจ้าจึงไม่มาบอกเจิ้นเล่า เทียนชีได้รู้ถึงความเก่งกาจของฮ่องเต้แล้ว เขาสืบสวนเรื่องราวต่างๆ อย่างละเอียดถี่ถ้วน จากนั้นก็ทุบหัว โดยไม่ทันให้นางได้ตั้งตัว เทียนชีไม่กล้าเล่นลิ้น ในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ จึงตอบเขาอย่างตรงไปตรงมา ตอนนั้นบ่าวกลัวตายเสียดายชีวิต จนทำให้ฝ่าบาททรงเสียเวลาในการทวงคืนความเป็นธรรมให้แก่นายหญิงเจ้าอี ขอฝ่าบาทได้โปรดอภัยให้บ่าวด้วยเถิดพะยะค่ะ พูดพลางเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย พร้อมกับลอบมองจี้เหิง เมื่อสังเกตเห็นว่าสีหน้าของเขาไม่ได้มีท่าทีโกรธเคืองแต่อย่างใดนางจึงเริ่มใช้คำพูดเรียกคะแนนสงสาร ตั้งแต่บ่าวรู้จักนายหญิงเจ้าอีต้องมาด่วนจากไป บ่าวก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทุกข์ใจราวกับว่าตายทั้งเป็นฝ่าบาททรงพระราชทานโทษประหารให้บ่าวเถิดพะยะค่ะ บ่าวจะได้ตามไปรับใช้นายหญิงเจ้าอีต่อที่โลกปรโลก จีเหิงฟังเสียงนางร้องไห้ก็รู้สึกหงุดหงิด เจินจะจัดการเจ้าอย่างไร ต้องให้เจ้าออกความคิดเห็นด้วยหรือ เทียนชีย่นคอพลางรีบพูดอย่างเห็นด้วยทันที ฝ่าบาททรงพระปรีชายิ่งนัก บ่าวผิดไปแล้วพะยะค่ะ จีเหิงมองคนที่กำลังนั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้า ร่างนั้นขดตัวเป็นก้อนกลมราวกับสัตว์ตัวเล็กๆ ที่ไม่มีบ้านให้กลับ กอบกับดวงตาและจมูกที่แดงก่ำพอผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก ภาพตรงหน้าทำให้เขาใจอ่อนได้อย่างง่ายดายเขาถอนหายใจออกมาพลางคิดว่า แม้เทียนชีไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร แต่เจ้าขันทีน้อยก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้บุตรชายของเขาเสียชีวิต บ่าวที่ทำความผิดเช่นนี้ ถูกประหารก็ไม่ใช่เรื่องเกินกว่าเหตุ แต่จี้เหิงกลับไม่สามารถตัดใจลงโทษเทียนชีเช่นนั้นได้ อันที่จริงแล้วบ่าวผู้นี้ไม่ได้มีนิสัยชั่วช้าเลวทราม ทั้งยังมีความจงรักภักดี ต่อเจ้านายเป็นอย่างยิ่ง คนเรามักแสดงความจริงใจออกมา ก็ต่อเมื่ออยู่ลำพัง วันนั้นเจ้าขันทีน้อยร้องไห้อยู่หน้าโลงศพของซ่งเจ้าอีราวกับจะขาดใจตาย นับเป็นบ่าวดีที่หาได้ยากยิ่ง เอาเถิด ไว้ชีวิตเขาสักครั้งก็แล้วกัน จีเหิงคิดในใจ หลายวันมานี้ก็ไม่ได้คิดจะจัดการกับเทียนชีเพราะในใจเขาได้ให้อภัยและไม่ถือโทษเทียนชีมานานแล้ว เพียงแต่เมื่อครู่เทียนชีไม่ยอมพูดความจริงทำให้เขาโมโหขึ้นมาอีกรอบ แต่ตอนนี้เจ้าขันทีน้อยก็ยอมรับความผิดทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมา เช่นนั้นก็ถือเสียว่าเขาชดใช้ความผิดไปแล้ว เมื่อคิดได้เช่นนี้จี้เหิงก็พูดว่า เจ้าออกไปทำงานที่ได้รับมอบหมายก่อน ความผิดนี้เจิ้นจะจดบันทึกเอาไว้ หากยังมีครั้งหน้าอีก ก็ค่อยนับรวมกันลงโทษทีเดียว เถียนชีได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจยิ่งนัก ขอพระทัยฝ่าบาทที่ไว้ชีวิตน้อยๆของบ่าวพะยะค่ะ จีเหิงโบกมือไล่อย่างรำคาญ รีบไสหัวไป เจินไม่อยากเห็นหน้าเจ้า ดังนั้นเถียนชีจึงรีบไสหัวมาอย่างลนลาน เมื่อเถียนชีเดินนำขันทีน้อยสองคน ยกสุราพิษและผ้าแพรสีขาวมาหยุดอยู่เบื้องหน้าซูเฟย ท่าทีของนางกลับดูสงบนิ่ง กว่าที่เถียนชีคิดเอาไว้มาก เพราะซูเฟยมีลางสังหรณ์ว่าเรื่องนี้น่าจะล้มเหลวเสียแล้ว นางอุตส่าห์สั่งให้คนตีหัวเทียนชีจนสลบแล้วจับมัดถ่วงน้ำ แต่ขันทีผู้นี้ต้องดวงดีเพียงใดถึงยังรอดชีวิตมาได้ ยิ่งเขาดวงดีมากเท่าใด ดวงของนางก็ยิ่งย่ำแย่มากเท่านั้น ตอนนี้ความผิดถูกฮ่องเต้สืบหาจนพบแล้ว เหตุการณ์ตรงหน้าจึงไม่ได้เกินความคาดหมายมากนัก อันที่จริงหมากตานี้ซูเฟยเดินผิดพลาดอย่างแรง เถียนชีไปอยู่ที่หน้าห้องทรงพระอักษรต้องหลายวัน แต่ฮ่องเต้ก็ไม่มีท่าทีใดๆ หมายความว่าเขาสืบหาเบาะแสไม่ได้ จึงไม่ได้ลงมือทำอะไร หากซูเฟยอยู่นิ่งๆ ไม่ใส่ใจเถียนชี ถึงขั้นลงมือจัดการนาง เรื่องอาจเงียบหายไปกับกาลเวลาก็เป็นได้ แน่นอนว่าซูเฟยไม่ได้คิดเช่นนั้น นางรู้สึกว่าสาเหตุที่ตนเองล้มเหลว จนเดินมาถึงทางตัน เป็นเพราะเจ้าบ้าขันทีดวงแข็งเกินไป สภาพจิตใจของซูเฟยย่ำแย่เป็นอย่างยิ่ง นางรำลึกถึงชีวิตความเป็นอยู่ที่แสนสุขสันต์ในวังหลัง พร้อมกับกล่าวแสดงความรักของนางที่มีต่อฮ่องเต้ออกมา ในที่สุดนางก็เลือกดื่มสุราพิษเพื่อจบชีวิตของตนเอง สีหน้าของเทียนชีสงบนิ่ง ไร้ซึ่งความรู้สึก ในใจของนางไม่มีความสงสาร เห็นใจซูเฟยแม้แต่น้อย เพราะภายในวังหลัง มีคนมากมายหลายประเภท ดังนั้นความสงสารเห็นใจจึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก มีเพียงผู้ที่เหมาะสม ซึ่งมีจำนวนน้อยนิดเท่านั้นที่สมควรได้รับ คนประเภทใดบ้างที่เถียนชีไม่เคยพบเจอ ตอนนี้นางไม่มีความรู้สึกใดๆ ต่อชีวิตของคนในที่แห่งนี้เลย ถึงอย่างไรทุกคนล้วนต้องตาย เจ้าทำเรื่องร้ายมามากเกินไป รีบตายได้ แล้วก็รีบไปเกิดใหม่ เชิญไปตายได้เลย ไม่ส่งนะพะยะค่ะ เมื่อทำงานที่มอบหมายเสร็จ เถียนชีจำได้ว่าฮ่องเต้ไม่อยากเห็นหน้านาง ดังนั้นจึงไม่ได้ไปสร้างความขุ่นเคืองใจให้เขาที่ตำหนักหยางซินอีก อย่างไรก็ตาม นางกลับไปตำหนักเฉียงชิง ก็ไม่ทำอะไรอยู่ดี จึงตรงไปยังห้องเครื่อง เพื่อขอเครื่องในสัตว์นำไปให้ใต้ซันซานที่สระไทเย่ เมื่อใต้ซันซานเห็นเทียนชีก็ดีใจมาก มันรีบว่ายน้ำมาริมสระเพื่อกินของที่มันชอบที่สุด ริมสระน้ำปูด้วยอิฐสีเข้ม ผิวน้ำในสระก็ห่างจากพื้นอิฐไม่ถึงหนึ่งชือ เมื่อใต้สันสานว่ายน้ำมาหยุดอยู่ที่ริมสระกระดองเต่าขนาดใหญ่ของมันก็เลยพ้นผิวน้ำขึ้นมาสองชือ กระดองเต่าสูงกว่าพื้นอิฐอยู่ไม่น้อยราวกับว่าเรือที่จอดเทียบท่าอยู่ริมฝั่ง เทียนชีมองซ้ายมองขวาอย่างระมัดระวัง ในใจของนางคันยุบยิบ แต่สุดท้ายก็รวบรวมความกล้า ถือตะกร้าที่ใส่อาหารเต่าปีนขึ้นไปนั่งบนหลังของใต้ซันซานราวกับเต่าเทพจะสื่อสารจิตกับเทียนชีได้ ทันทีที่เทียนชีนั่งลงบนหลังของมันใต้ซันซานก็พานางว่ายไปในใจกลางสระแม้ว่าเต่าจะเคลื่อนตัวเชื่องช้าบนบก แต่กลับว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว เทียนชีนั่งรับลมและคลื่นน้ำอยู่บนหลังของใต้ซันซานด้วยความสนุกสนาน เมื่อบรรดานางกำนัลและขันทีที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นเทียนชีกำลังขี่หลังเต่าเล่น ต่างมีท่าทีหวาดกลัวและตื่นเต้นตกใจ พวกเขาจึงพากันยืนดูเทียนชีอยู่ที่ริมสระน้ำอย่างสนใจ หลู่อี้น้อยเดินผ่านมาพอดี เมื่อเขาเห็นเทียนชีก็รีบเกาะต้นหลิวเอาไว้ ไม่ยอมเดินไปข้างหน้าต่อ เทียนชีข้าอยากเล่นด้วย เทียนชีไม่ได้ยินเสียงเรียกของหลู่อี้ แม่นมก็ไม่รู้จะทำอย่างไร นางจึงลองเรียกด้วยเสียงอันดัง เพื่อให้เทียนชีมาหาหลู่อี้ เทียนชีใช้วิธีโยนอาหารไปข้างหน้า เพื่อบังคับทิศทางในการว่ายน้ำของใต้ซันซานจนนางสามารถขี่เต่าเทพกลับเข้าฝั่งได้ แต่ต่อให้ใจกล้าเพียงใด นางก็ไม่กล้าให้หลู่อี้นั่งลงบนหลังเต่าและพาลงน้ำอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงพูดกับหลู่อี้โดยที่ตนเองนั่งอยู่บนหลังใต้ซันซาน แต่หลู่อี้ไม่ยอม เอาแต่บอกว่าจะขี่หลังเต่า เมื่อได้ยินคำปฏิเสธของเทียนชีก็ไม่ร้องไห้ไม่โวยวาย แต่กลับทำตาโตดูน่าสงสาร และไม่ยอมพูดอะไรอีก เทียนชีเห็นดังนั้น ก็อดจะใจอ่อนไม่ได้ นางพูดกับเขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร องค์ชายลงมาในน้ำไม่ได้ แต่เจ้าเต่านี่ขึ้นไปบนบกได้ พูดจบก็ขี่ใต้ซันซานเดินขึ้นฝั่งจากจุดที่เป็นทางลาดริมสระน้ำ แม่นมจึงพาองค์ชายน้อยไปนั่งบนหลังเต่า ส่วนเทียนชีก็กอดหลู่อี้ไว้แน่นเพราะกลัวเขาตก ในที่สุดหลู่อี้ก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุข ขาสั้นเล็กออกแรงเตะเท้าไปมาลองย่าย่า อย่าว่าแต่จะวิ่งเลย ต่อให้เอาไฟไปลนก้นมัน ก็ไม่มีทางเดินเร็วไปได้หรอก ในตอนนั้นอาหารเต่าที่เถียนชีนำมาก็เหลืออยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นทำให้พวกนางไม่สามารถบังคับทิศทางของใต้ซานซานได้ จึงได้แต่ปล่อยให้มันเดินสเปะสปะไปทั่ว เถียนชีบอกให้ทุกคนที่ติดตามหลู่อี้คอยสังเกตปฏิกิริยาของเต่าเทพเอาไว้ให้ดี หากมันมุ่งหน้าจะลงน้ำก็ให้พวกเขารีบเข้ามาอุ้มองค์ชายลงจากหลังเต่ายักษ์ตัวนี้ทันที ใต้ซานซานไม่ได้เดินลงน้ำแต่มันกลับเดินเล่นรอบสระไทเย่อย่างสบายใจ เมื่อเห็นประตูบานหนึ่งอยู่ตรงหน้ามันก็เดินตรงเข้าไปอย่างไม่รอช้า ประตูบานนี้ก็คือประตูสี่หัว เมื่อใต้ซันซานเดินผ่านประตูสี่หัวเข้าไปแล้ว มันก็เดินไปตามเส้นทางหลัก จนพบกับประตูหนานเทียน แล้วก็เลี้ยวเข้าไปประตูนั้นทันที จากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆ จนผ่านประตูฉางซิน มาถึงหน้าประตูฉีหนิง ด้านหลังประตูฉีหนิง ก็คือตำหนักฉีหนิง วันนี้จี้เจิ้งเข้ามาถวายพระพรไทเฮา แม้ว่าไทเฮาจะไม่โปรดปรานเขาเท่าใดนัก แต่นางก็ไม่เคยใจร้ายกับเขาแม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นต่อหน้าทุกคนจึงสามารถรักษาท่าทีมารดา เมตตาบุตรกตัญญู มีความรักใคร่กลมเกลียว หลังจากที่เขาย้ายไปอยู่ชวนอ๋องนอกวังหลวง เมื่อมีเวลาว่างก็มักหาโอกาสมาเยี่ยมเยียนไทเฮาอยู่เสมอ ครั้งนี้หลังจากที่นั่งคุยกับไทเฮาอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ขอตัวกลับ เมื่อออกจากตำหนักก็ได้พบกับภาพที่แปลกประหลาด อันน่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ขันทีหนุ่มกำลังกอดเด็กน้อย นั่งอยู่บนหลังเต่ายักษ์ตัวหนึ่ง เต่ายักษ์ตัวนั้นออกแรงเดินไปข้างหน้าอย่างยากลำบาก พอรอบตัวของมันมีคนจำนวนมากเดินตาม เนื่องจากมันเดินอย่างเชื่องช้า เพราะต้องใช้แรงมาก คนเหล่านั้นจึงเดินตามอย่างเชื่องช้าเช่นกัน ดูแล้วเหมือนกับหุ่นไม้ที่ค่อยๆขยับตัวไปข้างหน้าอย่างใดอย่างนั้น หากจี้เจิ้งยืนรอให้ขบวนของพวกเขาเดินเข้าใกล้ ก็อาจต้องรอจนถึงตะวันตกดินก็เป็นได้ ดังนั้นเขาจึงเดินเข้าไปหาเสียเอง พร้อมกับมองสำรวจสองคนที่นั่งอยู่บนกระดองเต่ายักษ์ตัวนั้น เด็กน้อยคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นหลานชายของเขา ส่วนขันทีผู้นี้ก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าเช่นกัน พอพวกเขาเพิ่งจะพบกันเมื่อไม่นานมานี้ สำหรับจี้เจิ้ง เขาไม่ได้มีความสามารถจดจำใบหน้าของทุกคนที่เคยพบได้ ทว่าเจ้าขันทีคนนี้ต่างออกไป พอเขาจดจำเหตุการณ์ที่ได้พบกับขันทีผู้นี้ได้เป็นอย่างดี วันนั้นเขาโดนขันทีหนุ่มล้มทับ ทำให้เขาได้เห็นใบหน้าของอีกฝ่ายอย่างใกล้ชิด ดังนั้นจึงจดจำหน้าตาของเทียนชีได้ไม่รู้ลืม เมื่อเทียนชีเห็นจี้เจิ้ง ก็ทำท่าจะอุ้มหลู่อี้ลง เพื่อถวายความเคารพ แต่จี้เจิ้งกลับอ้าปาก ห้ามเอาไว้ก่อน พวกเจ้าไม่ต้องลงมาหรอก นั่งแบบนั้นแหละดีแล้ว ทั้งสองคนจึงนั่งบนหลังเต่ายักษ์ใต้สันสานต่อไป ถวายพระพรท่านอ๋องพะยะค่ะ ถวายพระพรเสด็จอา จี้เจิ้งลูบคางพลางพูดขึ้นยิ้มยิ้ม เปิ่นวางเคยเห็นแต่การเล่นจักจั่นไก่ชน เล่นแมวเล่นสุนัข หรือว่าเล่นนก เพิ่งเคยเห็นการเล่นเต่าเป็นครั้งแรกนี่แหละ ตอนนั้นเองเต่ายักษ์กลับเดินเลี้ยวไปทางขวาอย่างช้าๆ โดยไม่สนใจใคร เมื่อหลัวอี้ได้ยินจี้เจิ้งพูดเช่นนั้น เขาก็แนะนำเต่ายักษ์ตัวนี้ให้จี้เจิ้งรู้จักอย่างภาคภูมิใจ เสด็จอา นี่คือใต้ซันซาน ขณะที่พูด มือน้อยๆก็ตบกระดองเต่าเบาๆ ใต้ซันซาน ชื่อนี้น่าสนใจ ผู้ใดเป็นคนตั้งชื่อให้มันหรือ หลู่อี้จับมือเถียนชีโบกไปมา เถียนชี จีเจิงจึงมองไปที่เถียนชี ที่แท้เจ้าก็ชื่อเถียนชีหรอกหรือ บาดแผลที่หัวของเจ้าหายดีแล้วหรือไม่ ขอพระทัยท่านอ๋องที่ทรงเป็นห่วง บ่าวหายดีแล้วพะยะค่ะ เจ้าใช้วิธีใด ฝึกเจ้าเต่ายักษ์ เมื่อหลายวันก่อนข้าอยากจะดูสักหน่อย มันยังแอบหลบอยู่ในน้ำไม่ยอมโผล่มาให้ข้าดู จีเจิงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าเต่ายักษ์กำลังเดินหนีจากไป จึงเข้าร่วมขบวนติดตามเต่ายักษ์ไปโดยไม่รู้ตัว แต่เขาเข้าใกล้เต่ายักษ์มากกว่าคนอื่นที่เดินตามมา เรียนท่านอ๋อง บ่าวแค่ให้อาหารมันกินเป็นบางครั้งพะยะค่ะ จีเจิงรู้สึกขันทีหนุ่มผู้นี้มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย ทั้งยังมีสติปัญญาและยังรู้หาเรื่องบันเทิงใจ ดังนั้นเขาจึงเดินคุยกับเถียนชีมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเข้าวังหลวงมาตั้งแต่เมื่อใด ทำงานอยู่ที่ใด ชอบเล่นชอบทำอะไร คุยไปคุยมา ก็พบว่าเขาต่างมีความชื่นชอบคล้ายคลึงกัน ทำให้คุยกันถูกคอ ทั้งสองคนคุยกันจนไม่ได้ใส่ใจทิศทางที่ใต้สันสันกำลังเดินไป และแล้วพวกเขาก็เดินมาถึงด้านหน้าประตูหลงจง โดยไม่รู้ตัว บังเอิญว่าจี้เหิงกำลังไปที่ตำหนักชื่อหนิง จึงต้องเดินผ่านเส้นทางนี้ มองออกไปไกลๆ เขาเห็นเทียนชีกับหลู่อี้กำลังนั่งอยู่บนหลังเต่ายักษ์ และมีจี้เจิ้งยืนอยู่ข้างๆ ทั้งสามคนพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ผู้ใหญ่สองคนมองสบตากันแล้วยิ้มเป็นครั้งคราว ราวกับครอบครัวสุขสันต์ที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก จี้เหิงตะลึงงัน ความคิดนี้ราวกับสายฟ้าที่ฟาดลงมาอย่างรุนแรง ใบหน้าพลันเปลี่ยนเป็นดำทะมึน ขายาวรีบรุดเดินตรงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงคำราม ยังไม่รีบลงกันมาอีก เทียนชีกับหลู่อี้ไม่ทันได้สังเกตเห็นจี้เหิง ดังนั้นพวกนางได้ยินเสียงของฮ่องเต้จึงตกใจเป็นอย่างมาก แม่นมรีบเข้ามาอุ้มหลู่อี้ลงจากหลังเต่าเทพทันที เทียนชีก็รีบปีนลงมาเช่นกัน แต่ไม่คิดว่าขอบกระดองเต่าจะมีตะไคร่น้ำจึงลื่นไถลลงไป นางคิดว่าตนเองจะล้มฟาดพื้นเสียแล้ว จีเจิงมารับร่างนางเอาไว้ได้ทัน จีเจิงรับร่างเทียนชีเข้ามาในอ้อมแขนอีกครั้ง ทันใดนั้นในสมองก็พลันมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา เหตุใดถึงได้นุ่มนิ่มขนาดนี้ เมื่อรู้สึกว่ามีความคิดที่แปลกประหลาดเกินไป ก็กระอักกระอ่วนใจ จึงปล่อยมือจากร่างของเทียนชีและเบือนมาไปด้านข้าง แต่ใบหูกลับแดงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้โทสะของจี้เหิงไม่ได้ลดน้อยลง แต่กลับเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ขี่เต่าในวังหลวง เหมาะสมแล้วใช่หรือไม่ ทุกคนต่างก้มหน้างุด ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยอะไรออกมาสักคำ บรรยากาศเงียบสงัด หากมีเข็มสักเล่มตกลงบนพื้น ก็คงได้ยินกันทั่ว ตายสันสานก็ไม่กล้าเดินต่อไป มันรีบหดตัวเข้าในกระดอง ตอนนี้จึงเหลือเพียงกระดองเต่าขนาดยักษ์ วางอยู่กลางทางเดิน ทำให้ภาพบรรยากาศเบื้องหน้ายิ่งแปลกประหลาดเข้าไปอีก เทียนชีแอบถอนหายใจพลางคิดว่า ไม่เสียทีที่เป็นฮ่องเต้ แม้แต่เต่าเทพก็ยังกลัวท่านเลย หลู่อี้ไม่รู้ว่าเหตุใดวังหลวงถึงห้ามขี่เต่า แต่เขารู้ว่าพระบิดาของตนกำลังโมโหมาก ดังนั้นเขาจึงก้มหน้าพลางพูดยอมรับผิดโดยดี เสด็จพ่อโปรดระงับโทสะเถิด ลูกผิดไปแล้ว หากรู้ตัวว่าผิดจริงก็แปลกแล้ว จีเหิงไม่อยากสนใจคำพูดของบุตรชาย เขาหันไปถลึงตาใส่จี้เจิ้ง เหตุใดเจ้ายังยืนนิ่งอยู่ที่นี่อีก หรือเจ้าอยากขี่เต่าเหมือนกัน กระหม่อมไม่กล้าพะยะค่ะ กระหม่อมทูลลา จี้เจิ้งพูดจบก็รีบจากไปอย่างรวดเร็วราวกับทาน้ำมันเอาไว้ที่ฝ่าเท้า เทียนชีเห็นดังนั้นก็ยิ่งรู้สึกผิด เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับท่านอ๋องเลยสักนิด เขาแค่โชคร้ายบังเอิญมาเจอกับพวกนางก็เท่านั้น หลังจากที่ระบายโทสะออกมาหมดแล้ว จีเหิงก็ให้เซิ่งอันไหวเกณฑ์คนมายกเต่าเทพ กลับไปโยนลงในสระไทเย่เช่นเดิม หลังจากนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปยังตำหนักชื่อหนิง แต่เดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็หันกลับมามอง เมื่อพบว่าเทียนชีไม่ได้เดินตามมาด้วยก็ขึ้นเสียง เหตุใดยังไม่ตามมาอีก หรือคิดจะให้เจ้านายไปเชิญเจ้า เทียนชีรอบคิดในใจ ก็ท่านไม่อยากเห็นหน้าข้าไม่ใช่หรือ แต่ก็ได้แต่คิดไม่กล้าพูดออกมา ดังนั้นจึงก้าวเท้าหมายจะเดินตามเขาไป แต่หลู่อี้กลับรั้งเอาไว้ เสด็จพ่อโกรธแล้วต้องตีเถียนชีแน่ๆ เขาจะให้เสด็จพ่อตีเถียนชีไม่ได้ หลู่อี้คิดจะปกป้องเถียนชีเยี่ยงมิตรที่ดี เด็กน้อยดึงชายเสื้อของเถียนชีพร้อมกับเงยหน้าสบตาพระบิดาของตนอย่างกล้าหาญ นี่คิดจะกบฏหรืออย่างไร จีเหิงทั้งโมโหทั้งรู้สึกจนใจ เจ้าเด็กนี่กล้าขัดคำสั่งฮ่องเต้เช่นเขา มันช่างดีจริงๆ ความกล้าหาญของหลู่อี้อยู่ได้ไม่นาน ในที่สุดเขาก็ร้องไห้ออกมา พูดตามตรงจี้เหิง ไม่กลัวหลู่อี้จะงอแงหรือว่าโวยวาย แต่กลัวร้องไห้ เพราะเมื่อหลู่อี้ร้องไห้ หากไทเฮารู้เรื่องเข้า นางอาจจะร้องไห้ไปกับหลานชายด้วย ซึ่งน้ำตาของไทเฮาเป็นอาวุธชั้นดีในการต่อกรกับฮ่องเต้ทำให้เขาไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไร อันที่จริงหลู่อี้ก็ใช่ว่าจะร้องไห้บ่อยนัก และต่อให้เจ้าเด็กแสบนี่ร้องไห้ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรู้สึกโศกเศร้าเสียใจจริงๆ เพราะบางครั้งหลู่อี้ก็ร้องไห้เพื่อต้องการยื่นเงื่อนไขกับเขา ซึ่งมีความในสื่อว่า ทันทีที่ข้าร้องไห้ ท่านก็ต้องฟังข้าทุกอย่าง จีเหิงอยากร้องถามสวรรค์ว่าเจินทำความผิดอันใดกันแน่ ถึงได้มีบุตรชายนิสัยเช่นนี้ หยุดร้องได้แล้ว จีเหิงพูดจบก็สะบัดหน้าเดินไปยังตำหนักชือหนิงด้วยใบหน้าดำทะมึนหลู่อี้รู้สึกว่าตนเองได้รับชัยชนะมาไว้ในมือ ส่วนเทียนชีก็รู้สึกว่าชีวิตน้อยๆกำลังจะถึงจุดจบ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ